เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เรากลับมาอยู่กันในโปรเจกต์ดาราศาสตร์อวกาศกันใน part ที่ 2 นะครับ ก็ทุกคนอาจจะสงสัยกันนะครับว่าโอ้โหทำไมของเต็มเลยตอนที่เล่นตอนแรกก็ไม่มีของเยอะขนาดนี้นี่ ก็คือพวกเราได้ไปเล่นกันหลังไมค์มานะครับ ส่วน anvil นี่คือผมไปเปิด Lucky Block มาแล้วแบบมันได้ไงนะได้มาประมาณ 12 อัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มกระบองเพชรนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะว่ากระบองเพชรเนี่ยมันจะอึดนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ damage มันจะน้อยนะฮะเดี๋ยวผมลองตัดต้นไม้ต้นนึงเดี๋ยวลองตัดต้นไม้ให้ดูสักต้นหนึ่งเนี่ยเห็นไหมมันจะลดช้ามากครับ ซึ่งมันดีมากนะ ถึงเราจะฟาร์มกระบองเพชร ถึงเราฟาร์มกระบองเพชรไว้เยอะขนาดนี้นะครับผมนะ
ไปเล่น
ส่วนใน EP นี้นะครับเราก็จะมาทำเตาหลอมแร่ยักษ์กันนะฮะ ก็เราไม่รู้เรื่องเชิญเลยใครทำไงทำไปเลย
แต่มันต้องใช้ลาวาเป็นอันนี้ด้วยไงเป็น
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราไปนรกกันด้วยเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปนรกแล้วก็ทำเตาเผาแล้วก็จะไปสำรวจพีระมิดนะผมก็เนี่ยได้ไปหามาพีระมิดนะก็คือเล่นนานมากนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแร่ที่ผมหาได้นะครับผมนะ อันนี้คือหาจริงๆนะ เล่นจริงๆนะ คือแม่งเยอะมาก <laughs> เนี่ย
ไปฟาร์มมาก่อนหน้านี้
ใช่ของก็แบบประมาณนี้เลยนะฮะ นี่เลยทรายก็ของพวกนี้กรวดแล้วก็ดินเหนียวพร้อมนะที่จะทำเตาหลอม โอเค คือตอนเนี้ยเราต้องการลาวาก่อนถูกไหมโอเคงั้
เอ้ยแต่ทำเตาก่อนก็ได้พี่
นเดี๋ยวหา obsidian ก่อน โอเค obsidian มาแล้ว มี obsidian แค่10 อันเองเหรอวะ น้อยจัง นี่ไง แล้วก็นี่นะฮะ
สิบอันก็พอดีอะ
ก็เหล็ก กล่องเต็มแล้ว กล่องแร่เต็มแล้วใส่แร่ไม่ได้แล้ว เราเอาอะไรออกดี เอากระบองเพชรออกแล้วกัน โอเค ใส่กระบองเพชรไปคืน ไหนของต้องทำอะไรบ้าง
พี่กดพี่พิมพ์ search ไปในช่องค้นหาพิมพ์ไปว่าเกา GROUT
G R O U T
ใช่นั่นแหละสิ่งที่พอได้อันนี้มาปุ๊บเราจะเอาไปเผาพอไปเผามันจะได้เป็นแร่สีดำๆอ่ะพี่ลองคลิกขวาดู
เรา
จะได้แร่สีดำๆนี่แหละแร่นั่นแหละเราจะมาทำเป็นบล็อกแล้วก็
อ๋อ
เอามาประกอบเป็นเตาเผานั่นแหละพี่
โอเค นะฮะ จัดไป
ทรายกับกรวดหรือว่าอะไรพวกนี้เราไปหามาแล้วเรียบร้อย
ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่านะ คิดว่าพอไหม
อุ้ยพอพี่มันไม่ต้องทำใหญ่ก็ได้พี่แต่เราเน้นสูงมากกว่าไม่อยากทำมันทำสูงเท่าไหร่ก็ได้ก็เลยไม่ต้องกว้างเท่าไหร่
มันแตกบล็อกดินเหนียวไม่ได้อ่ะ
พี่ก็ทุบเอาก็ได้พี่เรามีเอ็กซ์เวทพี่มันเกะกะช่อง
อ้าวแล้วเรารวมทำไมวะ ต้องมานาแล้วขุดใหม่ได้นะ เราก็ลืมเปลี่ยน skill แล้วนะ เราขี้เกียจเปลี่ยนนะก็ปล่อยมันไปอย่างนี้แหละนะฮะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ แต่แค่นี้ก็น่าจะเยอะพอเลย เพราะว่าบล็อกหนึ่งมันก็ไม่ได้ใช่น้อยๆนะ เนี่ยได้เพียบเลย โอเค โอ้ยแหลกแหลกแหลก
เยอะเกิน
โอเคมา
โอ้ยพี่ของเต็มตัว
คราฟเลย โอเค อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็อย่างนี้ โอเค ได้มาแล้ว ได้มา1บล็อก1กอง ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวมันใช้แร่เยอะมากมากไหมอ่ะ
เออ ก็ ถ้าก็ไม่ต้องเยอะมากหรอกพี่
โอเคเราตอนนี้เราได้มาแล้วเราเผามาแล้วเราได้มาประมาณ4กองได้นะฮะ
อุ้ยพออย่างเงี้ยทำได้3 4 5ชั้นเลยเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเราขอเก็บของก่อนนะเราได้มากกว่า4กองเราได้เยอะมากนี่เต็มเตาเผานี่เลยคือแบบอะไรอย่างละกองเลย <laughs> เยอะไปนะเนี่ยทำไมคราฟไฟแช็กไม่ได้วะ
ไปเช็คหน่อย
ไฟ อ้าว
เหล็กพี่หยิบผิดหรือเปล่า
ถูกแล้วนะ
สีมัน
อ๋อมันต้องเป็นเหล็กดำอ่ะ
คือสีมัน
dark steel อ่ะ
ใช่เหรอเอ้ยเรามีอยู่ไม่ใช่เหรอพี่ dark steel
มี dark steel นี่ไงไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้นะไปหามาได้ไงก็ลืมหมดแล้ว
บ้านไม่ตีไงพี่
แล้วทีนี้มันบอกว่าให้เราอ่ะไฟแช็กเข้าเตาเผาทำไมเข้าไม่ได้วะทำไมไม่เผาอ่ะถ้าถูกไม่ใช่เหรอมันต้องมี fuel tank อ่ะเนี่ย
โอ้ โห
FLUID tank อ่ะคืออะไรอ่ะ
พี่จะจุดไฟได้มันลำบากขนาดนี้เลยเหรอ
เราต้อง craft เครื่องนี้ก่อนนะที่จะเติมไฟเข้าไปซึ่งเราต้องมีไข่ดูนี่มันคืออะไรอ่ะใสๆอ่ะเคลียร์กระจกอะไรมันคือกระจกอะไรอ่ะเราจะหาที่ไหนชิบหายแล้วเราจุดไฟไม่ได้
พี่ fuel tank ได้แล้ว
เยี่ยมแล้วมันจะเติมกันวะเนี่ยโอเค
ไหนดี
เยี่ยม แล้วก็ใส่ไฟแช็กลงไป
ต้องใช้ลาวาใช่ปะ
ไฟแช็กอยู่ไหนอ่ะ
ใช่นี้ปะเนี่ยพี่
ใช่เราต้องมีถังลาวาอ้ายคือผมมีที่ลาวาอยู่ที่เองนะ
เราต้องมีน้ำข้างในอ่ะน้ำอะไรไม่รู้อ่ะ
น่าจะน้ำธรรมดานะเดี๋ยวเราลองไปตักน้ำดูเดี๋ยวลองมาใส่ดูนี่ได้น้ำแล้ว อ้าวนี่ไงใส่ได้แล้วอ้าว
แต่
เห็นปะ
มันจุดไม่ได้
เดี๋ยวขอไปดูลาวาก่อนนะตรงนี้จะมีลาวานะไม่รู้ว่าใช้ลาวาเยอะหรือเปล่านะนี่ไงลาวาเยี่ยมอันนี้ที่ปิดเอาไว้คือจะมารอตักนี่แหละ
ลาวา
แล้วก็กลับบ้านใส่ แล้วก็ใส่น้ำเหรอไหนมาดูดิมันคืออะไรอ่ะเนี่ยมันมีอะไรขึ้นมาด้วยเห็นปะนะ
ไม่ได้พี่มันต้องใส่อะไรไม่รู้อ่ะมันคือในรูปมันไม่ได้ใส่น้ำอ่ะมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะพี่มันเป็นน้ำของมันเป็นน้ำอะไรไม่รู้อ่ะ VAPOR
ทำไมมันยากจังวะนี่มันจุดไม่ได้เหรอไฟแช็ก no โอเคตอนนี้เราได้วิธีการทำไฟแช็กแล้วนะยังไงฮะเชิญเลยนะ
โอ้เราต้อง craft เครื่องที่มันแบบ เราคือตอนแรกเรา craft ผิดตัวฮะคือตอนแรกเราต้องใช้ steel แร่ steel ธรรมดาแต่เราใช้ dark steel ตอนนั้นอะ
ใช่ซึ่งเราต้องคราฟเครื่องนี้นะเนี่ยเห็นไหมเราต้องใช้แร่นี้นะซึ่งแร่นี้เนี่ยเราอ่ะต้องเนี่ยทำแบบนี้นะซึ่งเรามีเยอะมากซึ่งตอนที่ผมไปขุดมานะฮะนะก็เดี๋ยวดูเขาคราฟว่าจะคราฟยังไงนะอันนี้ก็
ต้องใช้เตาเผาสองอัน
เตาเผายังไงจ๊ะ
จากนั้นเอามาวางอย่างนี้เราก็จะได้เครื่องนี้มา
ได้เครื่องนี้แล้วไงต่อ
เปิดเข้ามาเราต้องใส่ถ่านเข้าไปพี่เชื้อเพลิงให้มัน
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยววูโคกู
อุ้ย
<laughs> โคกูหนึ่งกองหายไปแล้ว เฮ้ยยังไงเนี่ย
ตอนนึงผมหาสูตรค้าไม่เจอ
ใส่แล้วมันหายไปเลยเว้ยคือเหมือนแบบมันแดกถ่านของเราแล้วแบบเราทำอะไรไม่ได้เลยอะ
ใช่คือมันเร็วมากอะแป๊บนึงรอแป๊บนึง
โอเคตอนนี้เราจุดนรกได้แล้วนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้ไฟแช็กนะฮะโอ้โห
เฮ้ย
ก็คือวิธีทำก็ไปดูฝรั่งมานะครับก็คือเขาอะวางลาวาไว้ใต้ไม้แล้ววางเนี่ยเห็นไหมวางลาวาไว้ข้างล่างนี้แล้วก็วางไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ได้แล้ว
นั่งรอ
โอเคใครไปครับถังมาไอ้แค่ไฟแช็กนี่แม่งยากเหลือเกินนะในสุดก็ได้แล้ว
อืม โอ้โห ผมมีวิธีให้ไปเอาได้เยอะเนี่ยผมมี mod มันมี mod หนึ่งที่ผมเคยใช้
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปนรกกันเลยดีกว่าแล้วขอเข้าไปดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไงเฮ้ยนั่งงงมาตั้งนานนะโอ้ยก็อุตส่าห์ไปหาวิธีมาได้น้องๆก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะโอเคเข้ามาแล้ว ไม่รอใครทั้งนั้น <laughs> มาแล้วบรรลุเป้าหมายพวกเราแล้วตอนนี้นะภารกิจของเราก็เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจก็คือภารกิจไปนรกใช่ไหมมานรกแล้วโอ้ my god โห คือเราต้องใช้แร่คอยนะโอ้โหแหลกมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โหนี่แร่อะไรอ่ะ แร่อะไรไม่รู้ขุดได้ไหมอ่ะที่ขุดเราขุดไม่ได้อ่ะไม่ได้อ่ะไหนอ่ะโอ้โหแหลกมากเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้ย
โอ้นี่ไงลาวาที่เราตามหามารดนานมันอยู่นี่แล้ว โอเคเราขุดไปหมดเผื่อเราใช้อะไรบ้าง
โห กระตุก นี่พี่กลับมาโลกปกติก่อน
มาโลกนี้ไม่ได้เลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
เออมาเลยมาเลยมีแก๊สอยู่แถวนี้มา
โคตรดังอ่ะ
อะไรอ่ะ
อันนี้ถัง
ตักลาวาเหรอ
ใช่ตักลาวาแล้วใส่ถังแล้วทุบกลับไปบ้านโอ้
อ๋อคือเอาถังลาวาเอาถังธรรมดาเนี่ยไปตักลาวาแล้วก็ใส่ถังนี้
ใช่
โอเคงั้นไป
มันเก็บได้สัก10หมื่นหมื่นหมื่นถังเอ้ยไม่ใช่ไม่ถึงหมื่น
ทางกลับบ้านนรกโอเค save ไว้ แล้วก็ไปตัก
พี่มีถังใช่ไหม
ลาวากันมีเอามาอยู่8ถัง โอ้ยล่วงระวังตกตายนะ โอเคขอขุดแรกนี้หน่อย เพราะว่าผมอาจจะตกใจเกือบตีแล้วมันขุดไม่ได้นะแร่เนี่ยมันต้องเป็นที่ขุดอะไรก็ไม่รู้อะ
เหนียวเหนียวตีน
เราไม่ได้เอาน้องฟองน้ำเลยนะน้องฟองน้ำ
มันจะช่วยป่าวะพี่
เวลาลงเราจะได้แบบไม่ต้องต่อไงเราจะได้เอาน้ำเทเลยนี่ไงไม่มีน้องฟองน้ำ
อะไรอ่ะ
โอเคลงมาแล้ว
ดีมอนโซ
เราต้องหาทะเลลาวาแล้วนี่มันคือต้นอะไรเนี่ยอย่า
ต้องหา เนี่ยพี่เนี่ยทะเลลาวาเนี่ย
ไปตีซอมบี้นะอย่าไปตีพิกซอมบี้นะไม่งั้นมันรุมมานะไหนทะเลลาวา
อ่ะ พี่เนี่ย
โอเคโหนี่ไง โอเค
อะไรพี่
ถ้าเราไม่ตีพวกพิกซอมบี้มันก็จะไม่ทำร้ายเรา
เดี๋ยวผมโยน เดี๋ยวผมโยนอีกถังไว้ให้
โอเคเราไม่ลงมาวะ
ผมไม่ได้เอาถังมา
เอาเราไม่ไปเอามาที่โลกอ่ะไปเอามา
โอ้พี่ โอ้ยผมจะตกลาวาวะเนี่ยก็ตกโอเค
ไม่ตกหรอก
อุ้ยพี่เสียงมันน่ากลัวมากเลย
รู้ไหมว่าสัตว์ที่ตีแรงที่สุดใน Minecraft คือตัวอะไร
ตัวอะไร
พิกซอมบี้ เห็นเขาบอกมาอย่างนั้นน่ะ
ฆ่าเลยพี่
ตีแสดงแรงกว่า Wither เห็นเขาบอกมาอย่างนั้นน่ะไม่รู้ว่าจริงไหม
อ่ะ อ่ะพี่ผม drop ถังไว้ข้างล่างแล้วฝากด้วยพี่
โอ้โห ทำไมใช้งานกันอย่างนี้ ไปเอาอาหารกลับบ้านมาด้วยเอาอาหารมา
เฮ้ยผมมีให้
ระหว่างนี้เราก็ตักลาวานะฮะมีคนไม่ทำงานแล้วเราจะดูได้ไงว่าถังมันเต็มหรือยัง
ก็ตอนตักใส่มันจะมีพี่ที่ขวาเปล่ามันจะมีเลขบอกที่ขวามือเปล่า
อ๋ อนี่ไงโอ้โห200,000บ้าปะเนี่ยเทียบ
ถังละพัน20ถังวะพี่ผมโยนให้แล้ว
โยนอะไรอ่ะ
นะฮะหมูอ่ะ
ไปเอาถังมาเพิ่มมาอยากได้ถังเพิ่มเอ้ยไม่ดิมันต้องช่วยกันตักหลายคนอ่ะ ไปเอามา
อ๋องั้นเดี๋ยวผมลงไปแล้วนึงผมกระตุก
ไปเอาถังมาด้วยนะโอ้ยติดไอ้นี่ เดี๋ยวผมว่าเราไปเจอตอนที่เราตักลาวาเสร็จเลยดีกว่านะเดี๋ยวแบบนี้มันจะเสียเวลาโอเคครับผมว่าเราตักแค่91,000ก็พอแล้วมันตกถังละ1,000เนาะ อะไรไข่เจออะไรโอเค
ตัวอะไรไม่รู้มันวิ่งไล่ตามผม
ขึ้นข้างบนแล้วไก่ทางกลับบ้านนรกไข่กูกลับบ้านแล้วเย้
บ้า
กลับบ้านแล้วปล่อยไข่ไว้อยู่คนเดียว มา กลับมาโลกแล้ว
อยู่นานไม่ดี
มา
เนเธอร์เนี่ย
เรามาเผาแร่กันดีกว่า มาเลยปึ๊บโอเควางให้ละถังนี้ไม่มีอะไรนะ โอเค เก็บของไหนพร้อมยังทำไมเดินอยากจังเอาไป8ถัง
จริงผมแบบ
<laughs> เน็ตปิดน้อยมากเลย ไม่แปลกว่าทำไมแหลก ไหนใส่ยังไง
ผม slow life อะพี่แบบเดินช้า
<laughs> ไหน drop มาที่แบ่งกันใส่ใส่ยังไงวะ
พี่ถือถังแล้วพี่คลิกขวาเลยคลิกขวาที่ไอ้ที่มันเป็นแท้งด้านซ้ายแท้งพี่แท้งแท้งนี่แท้งแท้งอันนี้พี่
อ๋อ อ๋อ
นั่นแหละ ก็นำแร่ใส่เข้าไป
ไปเอาแร่มาดิไม่รู้แร่ไหนเผาบ้าง
แร่เหล็กอะพี่ตอนนี้ใส่เหล็กก่อน
<laughs> โอเคอยากลองอันนี้เนี่ย
นี่เห็นป่ะข้างในมันก็จะเผา
ไหนอู้อู้
อะไรพี่เราจะได้ของคูณสอง
โอ้อันนี้มันคืออะไรอ่ะเอาออกก่อนคูณ2เลยเหรอใช่เปล่าแน่ใจนะ
คือเผาเหล็กหนึ่งก้อนมันจะได้เหล็กสองก้อนนะพี่
เผาแล้วมันของมันจะไปอยู่ไหนอ่ะ
มันจะเป็นของเหลวข้างใน
ไหนอ่ะ
รอความร้อนมันขึ้นในสุดเลยพี่
อ๋อนี่ไง
ตั้งเป็นของเหลว
แล้วไงต่อของเหลวแล้วไงต่อ
เวลาเราจะออกมาพี่ก็เลือกกดเลือกข้างในเนี้ยว่ากดให้มันอยู่ข้างล่างแล้วพี่ก็กดที่ก๊อก
โอ้โหเจ๋งมัน smooth มาก
สโล
แล้วไงต่อวะรอมันหายร้อนเหรอ
พี่เห็นป่ะคำว่า progress อะ
ฮะไหนวะ
เอาเมาส์ไปชี้ที่ไอ้ที่มันกำลังเย็นอยู่อะ
อ๋อนี่ไง อ๋อ ได้เป็นบล็อกเลยเหรอ อ๋อเข้าใจแล้ว นี่ก็ได้9อันเลยดิ โห
ได้
อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วก็กดอย่างนี้เรื่อยๆอ๋อโอเค โอ้ในที่สุดเราก็
ที่ละเตาหลอม
บรรลุแล้ว very good นี่ใช่สิ่งที่เราตามหามาตั้งนานเพื่อสิ่งนี้
ได้เราจะได้แร่คุ้มมาก
แล้วเราก็จะทำอะไรต่อ
แล้วเราก็จะ
จะ
อะไรวะพี่แป๊บนึง
อะไรวะ <laughs> โอเคนี่ได้บล็อกใหม่กันแล้วโอ้โหเจ๋งอ่ะ
อ๋อ มีทองวะพี่มีทองวะ
มีทองยังไม่ได้เผาเหรอ
ทองเผาแล้วก็ได้
มี
พี่ใส่เลยใส่ให้มันหลอมหลอมข้างในเลยพี่ไออันที่เป็นขาวๆอ่ะอันไหนใส่เป็นขาวๆแปลว่าเผาไม่ได้นะ
อ๋ออันนี้เผาไม่ได้ อันนี้ไม่ได้หมดเลยนี่หว่า
ทำไมผมเดินสโลว์จังวะ
<laughs> ก็คลิปปิงอ่ะไหนทองวะนี่ไงทองได้แล้วเททองมาปึ๊บอาหารโอ้โหอาหารหนึ่งกองไปเอามาจากไหนวะเนี่ยโอเคนี
หายแล้วพี่ นี่พี่ลองขึ้นมาดูข้างบนเนี่ยอย่าลงไปนะถ้าลงไปมันจะมีเลือดข้างในอันเนี้ยไอ้สีแดงเนี่ยคือแร่เหล็กพี่เดี๋ยวผมต่อเตาให้สูงขึ้นก่อนจะได้เผาได้เยอะ
่ อุ้ย อ๋อโอเคเข้าใจแล้วก็คือนี่ที่เก็บแร่
ๆใช่
โอเค
มันเหมือนเป็นเตาหลอมแร่ในชีวิตจริงอะพี่
อ๋อ ได้บล็อกทองคำมาหนึ่งบล็อกเองอะ
เอ้าพี่กดประมาณบล็อกทำไม
ฮะ
ผมลืมบอกพี่ใส่เผาใหม่เลยคือเราต้องการให้มันเป็นของเหลวอยู่ข้างในพี่
อ๋อโอเคแล้วนี่กดออกมาแล้ว <laughs> ของเร็วเยอะมากเยี่ยมอ่ะมันเผาได้แบบหลายอันแบบทีเดียวอ่ะเจ๋งมากทำไมถึงจะให้เป็นของเหลวอ่ะ
ก็คือเราจะเอามันมาเป็นกรอบแทนไม้พี่คือปกติเราใช้ไม้อันนั้นเป็นกรอบใช่ป่ะแต่ไม้อันนั้นน่ะเราจะมาใส่ตรงนี้แล้วให้มันหลอมเป็นของที่เราต้องการไม่ได้เพราะมันจะไหม้ใช่ไหมพี่เราก็เลยต้องเปลี่ยนจากไม้เป็นทองเพื่อให้มันทนความร้อนได้มากกว่าเดิมเราถึงจะหลอมพวกแบบแท่งไม้เหล็กเอ้ยแท่งที่จับเหล็กอะไรประมาณนี้ได้พี่แบบสมมติพี่ต้องการปลายดาบ อ่ะพี่ ทำอะไรเป็นเหล็กพี่อยากได้อะไรเป็นของเหล็ก
แล้วแต่ใส่ไปเลย เดี๋ยวนะ
เป็นที่ขุดแล้วกัน
เอาที่ขุดเอาที่ขุดเพราะว่าเราต้องการที่ขุดตอนนี้
พี่มาดูในโต๊ะ
โต๊ะไหนเนี่ยโต๊ะที่มีกระบองเพชรอยู่หนึ่งอันเนี่ยนะ
ใช่ใช่ พี่เลือกพิมพ์พี่เลือกไปในนี้ใช่ไหมแล้วก็ใส่หินเข้าไป
แล้วไงต่อ
พี่หยิบเลยไปจากนั้นมานี่พี่
ไหนอ่ะ
วาง ที่ขวาวางที่โต๊ะวางยัง
แล้ว
ก็เดี๋ยวเปลี่ยนก๊อก
โอ้ย
เปลี่ยนก๊อกมาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เลือกในเตาให้มันเป็นทองพี่
ทองแล้ว กดเลยนะ
โอเคแล้วพี่ก็เปิดก๊อกเลยพี่
What the คืออะไรวะเนี่ย ฮะ
นี่ไงเราได้พิมพ์มาละ
ฮะ
พี่วางไว้เลยวางที่ขวาวาง
แล้ว
เสร็จปุ๊บพี่ก็เลือกให้มันเป็นอันนี้ เลือกในเตาให้มันเป็นเหล็ก
เหล็ก เหล็กไม่มีเหล็ก
นี้สีแดงไง
เอาแดงเหล็กเหรอ
พี่อ่านชื่อดิ
อ๋อโอเค อ่ะ
เนี่ยเห็นป่ะเรา ก็จะได้อันนี้มา
โห
รอมันแห้ง นี่ไงพี่เห็นป่ะก็ไปกรอบแล้วก็ไปประกอบที่โต๊ะเหมือนเดิม
อ๋อ โอเคแล้วเราก็ใส่ไม้ไป เราก็เลือกอันนี้ แล้วก็อันนี้หลังจากนั้นเราก็มาที่โต๊ะคราฟอันนี้ ไหนวะ นี่เลือกที่ขุดอ่ะ ได้แล้วแค่นี้ใช่ไหมแล้วด้านจับก็เป็นแล้วที่จับก็เป็นไม้
ด้ามจับนี่ถ้าเป็นไม้จะให้ความคงทน25ถ้าเป็นหินได้-50กระบองเพชรได้20ถ้าเป็นด้าม
แล้วอันไหนดีกว่า
ตอนนี้ใช้เป็นนี้ก่อนก็ได้พี่
ไม้เหรอ
ไม้มัน25เยอะเยอะสุดในตอนนี้แล้วอะ
โอเคงั้นแล้วก็เป็นไม้เอาเลยนะ
เพราะกระดูกเราไม่พอ
โอเค
เอ้ยกระดูกกับตัวมีอีกอันนึงด้วย
เอามาแล้วเอามาแล้วเว้ย ได้แล้ว
ไม่เป็นไร
นี่ไง
แหละพี่นี่โอ้โหที่คุณเล็ก
เดี๋ยวเราลองไปขุดดูว่ามันจะเป็นยังไงประสิทธิภาพของมัน เราขอลองตรงนี้แล้วกัน
ใช่ พี่ มันมีพวก
โอ้โหมันก็พังเร็วอยู่ดีป่ะ <laughs> แต่มันก็ขุดเร็วอ่ะ
ใช่ครับ ไม่เป็นไรพี่เราซ่อมได้
มันอาจจะแบบขุดแร่ที่แบบเราขุดไม่ได้นะเพราะว่ายังมีแร่ที่เราขุดไม่ได้อีกเยอะเลยนะฮะ ก็ เอาเป็นว่าไงสำหรับ EP ที่2วันนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะเราได้เตาหลอมยักษ์แล้วก็ได้ถังลาวาแล้วเราก็ไปเนเธอร์แล้วนะฮะก็ EP ต่อไปเราก็จะแบบย้ายบ้านก็ได้นะไม่รู้อะแบบไปสร้างบ้านที่อื่นไม่ใช่ที่เนี่ยเห็นไหมเพราะว่าผมแบบ save ไว้หลายที่เลยเราอาจจะไปแบบสำรวจพีระมิดนะเพราะว่าผมได้ save พีระมิดไว้2ที่นะแต่ก็ไม่รู้ว่าพีระมิดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะโอเคยังไงก็สำหรับวันนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย